วอลเลย์บอลชายไทยสู้เต็มที่ก่อนประเดิมพ่ายญี่ปุ่นศึกชิงแชมป์เอเชีย ศึกวอลเลย์บอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2023 ครั้งที่ 22 ที่เมืองอูเมียประเทศอิหร่านแข่งขันระหว่างวันที่ 19 ถึง 26 สิงหาคม เกมการแข่งขันในกลุ่ม B ทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยอันดับ 60 ของโลก ประเดิมสนามนัดแรกด้วยการพบกับญี่ปุ่นอันดับ 5 ของโลก ปรากฏว่าแมตช์นี้ทีมชาติไทยสามารถสู้กับทีมชาติญี่ปุ่นได้อย่างสูสี แต่ว่ายังสู้ความเด็ดขาดและแน่นอนของญี่ปุ่นไม่ได้ ก่อนจะพ่ายไป 0-3 เซตด้วยสกอร์ 19-25 21-25 และ 22-25 ทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยประเดิมสนามด้วยการพ่ายแพ้ ก่อนจะมีคิวลงสนามในเกมที่ 2 โดยจะพบกับอุซเบกิสถาน ในวันจันทร์ที่ 21 สิงหาคมเวลา 16:45 น.ขอบคุณที่มาจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ